จวก <laughs> เลือดสะแมนแตนเลยส้มตำรอบดึกพี่น้อง <laughs> ส้มตำรอบดึกเห็นไหม กินเบิดนี่สินอนได้บ่ล่ะมื้อแลง บ่เลยสะแมนแตนเลย เฮ็ดหยังก็ขาดส้มตำบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> เลยมันทันได้ <laughs> โบยพุ่นน่ะส้มตำรอบดึก เป็นตาแซ่บบ่มองเห็นชัดบ่ กล้องซูมบ่มันเป็นแบบมั่วๆบ่ บ่มั่วหรอกเนาะ แล้วสะแมนแตนคือเก่าน่ะเอ้า หิมะประเทศนี้ส้มตำรอบดึกมามามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่ง มาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินตำบักฮุงโซยามมื้อคืนเลยเหมือนกันเลย <laughs> เชียร์โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน หวัดดีพวกเจ้าหยัง หวัดดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. <laughs> Everybody get drunk from last night and tonight for my husband birthday, right? Today. Now everybody go to bed. For me, I'm eating. <laughs> I cannot leave out with noodle. <laughs> Have big party and this and that. So I still want noodle. <laughs> Papaya noodle. <laughs> เลยแต่เป็นอะไร Eating and then go shower and sleeping. อืม อืม แซ่บ อืม พ่อใหญ่กับลูกชายพ่อใหญ่เมา เมื่อวานนี่ก็เมาอืม ไปกินอยู่บ้านหมู่กลับมามากินที่เฮือนอีก มื้อนี้อีกกินงานวันเกิดอีก กับพี่สาวพี่เขยเราก็หลานๆมามื้อนี้ เต็มเฮือนอยู่ เฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดกับข้าวให้หมู่เพิ่นกิน นี่พูดกับบ่แล้วตำหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม ขาดตำหุ่งเลย แล้ว วันจันทร์จะจัดงานวันเกิดให้น้องกันไทยอีก อืม มะละ หอมแดงอืม อืม เลิศสมันจัน อืม แซ่บอืม อืม ใส่พริกบ่หูบ่ได้นับอืมบางสี สีแดงใจหวานเลย อืม เลิศ สมันจันอืม ว่าเผ็ดแห้ง โทษสไปซี่ อืมส้ม ส้มตาหวาน ส้มตาหวาน โซซาวเวอร์อืมมันกูด ขาดไปได้บ่ได้อืม อืม เฮ็ด กุ้ง กุ้งสเต็ก กุ้งสเต็กกุ้งสเต็ก prawn สเต็ก แล้วก็ไก่สเต็กอืม chicken สเต็ก ต้มยำอืมต้มยำ น้ำตก เลี้ยงแขกมื้อเนี่ยอืม กินบ่แล้วคาบข้าวพี่น้องเอ้ย ยังหอมหอมยังหอมตำบักหุ่งอยู่คนละงึด อืม บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง น้องไทยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งน้อยเดียวอืมยังผู้ยุ่งบ่ได้เฮ็ดกับข้าว เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง อืม น้องไทยก็ต้อนรับแขกเว้านำแขก ถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิปให้แม่น้อยเดียวอืม อืมเผ็ด มากมาก อืม เลิศ กินเหมือนนี่นะ น้อยไหนบ่ล่ะ มันสิอืดในท้องอืม อืมหน่อย แซ่บ อืม อืม แซ่บ อืม เผ็ดแห้ง กระเจี๊ยบนะ น้ำลุยปุดลุยปุด แฟนคลับก็มากินดิเอ้ยก็มากินจุก ปิ้งเอายาย ลวก เอาให้มันสุก ดิบแซ่บก็สุกสิบ่ให้ดิบมันกรอบคันสุกแล้วมันเป็นแบบเป็นยาง กินหอมแดงนะ กินน้ำลงไปนะหวานหวาน เลิศ คันสุกนั้นเป็นยางมันบ่แซ่บกินดิบๆมันสิมันแซ่บแต่เวลาเขายำนะมันมือตุลุยตุลุยตุลุยยำข้างซ้ายมันไปอยู่ข้างขวาพุ่นยำข้างขวาไม่อยู่ข้างซ้าย มันแซ่บ อืม น้องเอ้ย ควรมัน มันควรมันดอก ควรกระเจี๊ยบอืม รส อืม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตื่นขึ้นมานะ เอิ้นหาแม่แม่อืม อุ้ยเลย ผู้เมียคิงพลิกตัวข้ามหาเมียหรอก คำว่าเห็นเมียน่ะ เอิ้นหาเมียไปซ้ายไปสายยันเมียหนี อืม คันบ่ตื่นแค่ไหนอยู่อืม อ่า น้ำลายแตกคุบผักคุบผักบอกพวกเจ้า อืม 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 อืมแซ่บ เป็นสมัยอะไร นี่ว่าแต่น้ำลายพวกเจ้าแตกเลยขี้มูกเขาก็แตกกัน มันเผ็ด อืม อืม น้ำมันเห็นปะ แดงเก่งขึ้นอยู่ มันน้ำลงเห็นปะ อืม ตักใส่ตักใส่ ขี้แตกแท้ๆ อ่า อืม แซ่บแซ่บ อืม พี่น้องเอ้ย คำเตือนห้ามดูรอบดึก พวกเจ้าสิน้ำลายไหลอืม อ่า อืม อ่า อืมเลิศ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  เลิศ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  อืม อืม หยุดไม่ได้ แซ่บอืม อืม อ่ะ